ต่อไปนี้ผมอาจจะลงคลิป Xshot อย่างไม่ต่อเนื่องเนื่องจากว่าผมมี เหตุผลอยู่สองประการนั่นก็คือหนึ่งก็คือ เรื่องเกี่ยวกับรายได้ที่ผมมีอยู่ในปัจจุบันนี้ไม่เพียงพอที่จะมาสามารถมาเล่นเกมในตอนนี้ได้ก็คือเกม Xshot นั่นแหละนะสองคอมเมนต์แบบนี้มันน่าทำคลิป Xshot มากเลยนะฮะก็คอมเมนต์มาเสร็จปุ๊บทำให้คนทำแบบมีกำลังใจมากเลยนะฮะไม่รู้กาลเทศะเลยนะฮะมาด่าคนอื่นอะไรแบบเนี้ยนะถ้านี่เรียกว่าผู้ติดตามเนี่ยก็ผมว่า ผมไม่ต้องทำ channel แล้วล่ะแบบเนี้ยถ้าต้องการวาร์ปก็อยู่ตรงเว็บเนี่ยก็จะอยู่ตรงล่างไอ้ description นะฮะก็กดเข้าไปดูกันได้ว่ามันคอมเมนต์อะไรไว้ผมจะไม่ลบคอมเมนต์ผมจะปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้น อยากทำอะไรทำเลย โอเคนะฮะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะก็อยู่กับผมไวฮันเตอร์ซึ่งเอ่อ ที่ผมเข้ามาเล่นเกม Xshot รอบนี้คือเนื่องจากว่าเทพทูผมหมดนะฮะ ก็เลยกะจะมาเล่นยาวเพราะว่าผมเนี่ยจะไม่มีตังค์ไปอีกในระยะยาวนะฮะผมจะไม่คือพยายามจะ คือก็คือไม่มีก็คือไม่มีคือไม่มีอะไรมาเล่นต่อนะมีแค่นี้ การยุบเป็นอะไรที่แบบคือยุบเราได้อะไรเรามีคำถามแค่นั้นแหละนะ ยุบแล้วคือแบบมันคือแบบ คือแบบสมองไอ้ควยใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าควยมันใหญ่ขึ้นก็มีคนยุบไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วนะฮะตอนนี้ยุบไปแล้วคือได้อะไรอ่ะ คือไม่รู้อ่ะ <laughs> โอเคนะก็มาเล่นมีดนะฮะนึกขี้เกียจเล่นบางทีเล่นไปเปลี่ยนแนวบ้างอะไรอย่างงี้แต่ว่าปัญหาก็คือไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนดูไงตอนนี้ก็เลยคิดว่าจะย้ายไปจีนสักพักหนึ่งก่อนแต่บังเอิญก็คือผมไม่สามารถเข้าตัวเกม Xshot จีนได้ ด้วยเหตุผลบางอย่าง คือถ้าบอกว่าเหตุผลอะไรบางอย่างก็บอกก่อนนะก็คือหนึ่งนะฮะ มันต้องการ require โปรแกรมเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับ วี พี เอ็น นะฮะ มันไม่เกี่ยวกันว่ามีดไหนมันจะถนัดหรือไม่ถนัดเออมันเกี่ยวอยู่ที่ว่าตอนนั้น
ไปเข้าลงไป เฮ้ยหลังหลังหลังคนนึง
ฟอร์มเรามาหรือเปล่า ฟอร์มเราวันนี้เราไม่มาเราตกฟอร์มทั้งวันเลยตั้งแต่เคาน์เตอร์ตั้งแต่เช้าแล้วครับ
เอ้าแหลกแหลก แหลกเลยกูเป็นเกม
<laughs> ถ้าไม่เล่น Inferno ก็คืออยู่ไม่ได้เลยจริงๆโอ้ย โอ้ยพ่อใหญ่นี้หาละหานั้นวะ
ไม่อยู่ไง
เอา โอเค
มันเล่นแบบ
แต่ความจริงก็คือ
พูดไม่ตา
โอเคขอบคุณ
กันไม่ได้อะ พูดกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฟังไม่รู้
โอ้โห เราเป็นการตุยหลังคือเมื่อกี้บวกซึ่งซึ่งหน้านะ แต่ว่าเอาเหอะ ไม่ได้ไปซีลงซีเรียสอะไรฮะก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่ายุคสมัยที่ผมอยู่เนี่ยเป็นยุคที่เขาห้ามนั่งกัน แต่รู้สึกว่าเขาจะไม่ได้นั่งหรอกบางคนโดดเลยฮะ โอ้ไม่ตายโทษทีกูอุปกรณ์เพิ่มเลือดเยอะนิดหน่อย โอเค โอเคโอเค cannot jump cannot jump อู้ เฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็ววะอ๋อมันซ่อนของฮะมันของมันเยอะแต่ว่ามันซ่อนไว้มันซ่อนของได้ตอนเนี้ยไม่สามารถแยกออกได้เลยว่าอันไหนซ่อนอันไหนไม่ซ่อน ดู speed ก็รู้เลย ก็จะรู้อยู่แต่ว่าบอกก่อนนะการซ่อนของไม่คือไม่ได้ช่วยอะไร ขอหน่อยแล้วกัน ไม่ไม่อะไรมาก ไม่อะไรมากเพียงแต่ว่าอย่ามาฆ่ากูแค่นั้นเอง แต่ว่ารู้สึกว่าแม่งจะเล็งเป้าหมายกูไว้ตลอดเลย โอ้ยกูตกใจนะเนี่ย โอเคตาย ได้เลยนะฮะ
ตอนนั้นแหละกูเห็นบักนี้แหละ
โอ้ยเฮียกูเกือบอ่า
มือกู
มีหนังสือหนังสือเหลือหนึ่งวันนะเนี่ยถ้ากูไม่ใส่เนี่ยก็คือเมื่อกี้กูโดนเต็มเต็มเนี่ยกูตายนะคะ
กูเนี่ยเหลียวมันอยู่ตอนนั้นมันอยู่กูเหลียวมากูมามาเนี่ย กูติด มันกันเลยแลค่ะ
ไม่เอานะ ไม่เอานะไม่เอานะมึงไม่เอานะมึงใจเย็น
กูตกใจมันกู แค่นี่โตโคตรขาว
โอเค Dead for a ball อะไรกู
อืมครับครับ
อุ้ยเฮียอีกละ
ฮะ
อีกละ อีกละ มีการนั่งซะด้วย ไม่เป็นไร ขอบคุณครับ คือมัน คือจะหาจุดเต้นแต่ละที่แม่งยากมากเลยตอนนี้ โอเค ไม่เป็นไร กูโดดเอาก็ได้ เข่งสวยเอ้ย
ฆ่าเขาได้บ่ คนนี้บ่ต้องฆ่าดอกบ่ต้องฆ่า
แล้วทำไมต้องมาโยกเยกตรงกูด้วยวะ
เออฆ่าฆ่าคน
กูจะเอาอีหานั่นโอ้ยตายละ
ฆ่าได้บ่ เอ้ยเป็นจริง
โอเค มีดของไททัน โอเค ไม่เป็นไร โดดออกเลยกู กูเสียวนะเนี่ย เฮ้ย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  อีเมอร์นี่ clan ยาหมองเนาะ โอ้ clan เทพมาก ชื่อ clan เทพมากอ้าอ้าโอเคโอเค ไม่เป็นไร see you <laughs> fail to every shot เลย คือเมื่อกี้ทำอะไรกันสอดไส้ข้ามหัวกันละ กูตายแน่เลยวะ โอเคแค่นั้นเอง เอาอย่ามาหาเรื่องกูต่อสิปะโทกูยิ่งงานงอกอยู่ antitoxin โอ้ย เราไปเก็บต่อเนี่ยนะ แต่อีแบบนี้กู เฮ้ย ผิดคนนี่หว่า ปะโถ คือมันลุมกินโต๊ะกูเนี่ยสองคนเนี่ย
ไหน ไหนมึงเด้อ
แล้วกูจะเหลืออะไรฮะ ปะโถ
โอ้ ไม่มีใครรอเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีมืออีมือเฮ้ยเฮ้ยไม่เอากู ไม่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 โอเค ชิบหาย ชิบหาย ชิบหายอุ้ยเฮียกูรอดได้ไงกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
เลยมานี่
เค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 
โอ้ย
antitoxin โอ้เยสุ เอสุ โอ้ย เฮ้ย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  โอเค ขอบคุณครับ ไม่ได้อารมณ์ดีเมื่อกี้
ก็
โอ
ไอ
แต่ว่าคือมันวิ่งช้ามันกะระยะได้ไงปัญหา แต่นี่มันวิ่งไว มันวิ่งไวยิ่งกว่าอะไรซะยิ่งนั่นไง โอ้โห อีเหมอไม่พอ เอ้ย อีเหม่งด้วย <laughs> ปะโถแล้วมาตุยกูทำไมเนี่ย ของยี่หายากอยู่ ไอ้ศาสตร์ โอเคฮะ ได้เวลาเอาคืนแล้ว แต่ว่าเล่นมีดเก่งนะสองคนนี้ เฮ้ย โอ้โห มีการบังให้ ไม่ใช่สิ ตีไม่ตาย โอ้ย โอเค ลาดไปหมดเลย <laughs> ไปทางอีเหมออีเหม่งเลย เข้ามาไม่ใช่จู่ๆมีดหมูพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูงนะ เฮ้ย ไม่ใช่มีดหมูแต่เป็นอีเหมอ ชิบหาย เฮ้ย ไม่เอานะ กระบองที่บาลีตีกูไม่ตายหรอก โอเค จบพอดีเลยกู เอ้ย แล้วก็จะบอกว่ากูโกอมตะใช่ไหมเนี่ย ฮะ เป็นบ้างเนาะกูเพิ่งเกิดเนี่ย โอเคฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะสำหรับคลิปนี้ เจอกัน ไม่รู้ตอนไหน จนกว่าจะมีตังค์นะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับนะฮะ